โอ้
ปิดทำไมล่ะ
ใครปิดเนี่ย เปิดเปิดป้าเปิดให้ป้าเปิดให้
โอ้ใครแกล้งใครแกล้งวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังเปิดให้กำลังเปิดให้กำลังเปิดให้
ชุดชุดทีวีเนาะชุดชุดทีวีชุดชุดทีวี
เปิดปิดปิดทีวีเปิดใหม่
ชุดชุดทีวีรอก่อนรอก่อนรอก่อนชุดชุดทีวี รอก่อนนะ
โอ้ไม่ลองลูกไม่ลอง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 
มันไม่เปิดให้มัน
เปิดทีวีใหม่
อย่าไปอย่าไป
ไอ้มึงปิดทำไมเมื่อกี้มึงอะ
มันปิด
อืม มันจะไม่กินข้าว
นี่ลูกนี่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 เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
มาแล้ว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  อ่าโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้ มาแล้วมาแล้วเอาไหนเอาไหนนี่เอาไหนดูดิ
ชุดชุดทีวี
เออ เออมาแล้วเนี่ยมาแล้วน่ะ เอออ่าบ่ายบ่ายบ่ายแล้ว
เอาไหนเอาไหนบอกดิ
แล้วก็รอให้เงียบ
อันไหน
น้ำตาไหลเลย ร้องเต็มที่เลย
เงียบสนิท
องุ่นไหม
โอ้เล่นบอลเล่นบอล นามิเล่นบอลเหรอ
ไม่กินข้าวแล้ว กินข้าวแม่ว่าละ
มีอารมณ์กินละ
สงสารจังอืม
พูดนอนไม่ได้
ฮะ
คือมัน
ผัดอะไร
ที่ไหน
กะเพรา